พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมต่อปปช.กรณีการป่วยของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี โดยยืนยันว่าไม่พบหลักฐานการตรวจร่างกายที่บ่งชี้ภาวะวิกฤต
ครับแล้วก็ ให้การเพิ่มเติมเกี่ยวกับกรณีการขึ้นไปที่ชั้น
ทั้งการตรวจสมองหัวใจและปอด
4 นะครับ แล้วก็
อีกทั้งยังไม่พบบันทึกการเข้าห้องฉุกเฉิน
เรื่องเวชระเบียนอะไรต่างๆเหล่านี้นะ
ก่อนส่งตัวไปรักษาที่ชั้น
ว่าจริงๆแล้วมันต้องมี
14 โรงพยาบาลตำรวจ
ใช่ไหมอย่างผมไปป่วยเนี่ย นะผมก็อธิบายการป่วยของผม
ส่วนกรณีที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอ้างถึงใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลเป็นหลักฐานการรักษานั้น
นะว่า หมอ เรื่องป่วยวิกฤตเนี่ย หมอทั้งสมองทั้งหัวใจทั้งปอด
พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ชี้แจง
จะต้องเข้ามาตรวจ
ว่าประเด็นสำคัญอยู่ที่การพิสูจน์ภาวะป่วยวิกฤต
เพราะตอนวิกฤตเนี่ย ตรวจอย่างละเอียดเลย
ไม่ใช่เพียงแค่ใบเสร็จ
นะ จนกว่าจะรู้ว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรแน่เพราะสมองเปล่า
โดยขณะนี้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ยังระบุว่ากำลังอยู่ระหว่างการรอผลการพิจารณาจากที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง
ปอดหรือเปล่าหัวใจหรือเปล่าเพราะฉะนั้น หมอสามหมอนี่ต้องตรวจอย่างละเอียดและจะมี การบันทึกไว้ในเวชระเบียนหมด ถูกไหมฮะ
หากศาลมีคำสั่งไต่สวนผู้เกี่ยวข้องที่ส่งตัวโดยไม่ขออนุญาตศาลเสี่ยงโทษจำคุก
จนกระทั่งแน่ใจว่ามันเป็นอะไร ถ้าเป็นปอด
6 เดือนโดยยืนยันจะดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดหากพบการช่วยเหลือที่ผิดกฎหมาย